นิทานเรื่อง เต่าน้อยกับการผจญภัย ในป่าใหญ่ที่เขียวขจี เต่าตัวน้อยชื่อว่าทอมมี่ อาศัยอยู่กับครอบครัวของเขา ทอมมี่เป็นเต่าที่มีความฝัน อยากจะออกไปสำรวจโลกกว้าง และพบกับการผจญภัยใหม่ๆ เขามักจะนั่งอยู่ที่ร่มไม้ และฝันถึงการเดินทางในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน วันหนึ่ง ทอมมี่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับการค้นพบหุบเขาลึกลับ ที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติและสิ่งมหัศจรรย์จากเพื่อนสัตว์ในป่า ข่าวนี้ทำให้เขาตัดสินใจว่า ถึงเวลาที่จะออกเดินทางและค้นหาหุบเขานั้นด้วยตนเอง ฉันจะออกไปค้นหาหุบเขานั้น ทอมมี่ประกาศ แต่ฉันไม่สามารถทำมันคนเดียว ฉันจะต้องหาคนช่วยด้วย ทอมมี่เริ่มต้นการผจญภัย โดยการชวนเพื่อนๆของเขามาร่วมเดินทางด้วยกัน เขาได้พบกับกระต่ายชื่อว่าริต้า นกฮูกชื่อว่าฮูด และกบชื่อว่ากรีน พวกเขาทุกคนสนใจและเต็มใจที่จะร่วมการผจญภัยในครั้งนี้ เราจะไปหุบเขานั้นด้วยกัน ทอมมี่พูด เราต้องการความช่วยเหลือจากทุกคนในการผจญภัยกับสิ่งที่ไม่รู้ เพื่อนๆของทอมมี่เตรียมตัวสำหรับการเดินทาง และตั้งใจที่จะช่วยกันค้นหาหุบเขาอันลึกลับนั้น การเดินทางของกลุ่มเริ่มต้นด้วยการเดินทางผ่านป่าลึกและภูเขาสูง พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่าง เช่น เส้นทางที่ลื่นและภูเขาที่ชัน ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับอุปสรรคที่ยากลำบากมากขึ้น เช่น การข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว และการปีนเขาที่สูงชัน ทอมมี่และเพื่อนๆ ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือในการหาวิธีที่ปลอดภัยในการข้ามและปีนไป เราต้องคิดวิธีที่ดีที่สุดในการข้ามแม่น้ำนี้ ทอมมี่กล่าว เราไม่สามารถทำมันคนเดียว เราต้องร่วมมือกัน ริต้าใช้ความสามารถในการกระโดดของเธอเพื่อช่วยให้กลุ่มข้ามแม่น้ำได้ ส่วนฮูดบินไปตรวจสอบเส้นทางข้างหน้า และกรีนใช้ความสามารถในการปีนป่ายเพื่อช่วยให้กลุ่มปีนเขาได้สำเร็จ หลังจากความพยายามร่วมกัน พวกเขาสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ และรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา เมื่อพวกเขาเดินทางต่อไป พวกเขาได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ที่สวยงาม เช่น ทุ่งดอกไม้ที่มีสีสันสดใส และน้ำตกที่เย็นสดชื่น กลุ่มรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจกับความงามที่พวกเขาได้พบ นี่เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ทอมมี่พูดด้วยความตื่นเต้น มันงดงามจริงๆ พวกเขาใช้เวลาช่วงหนึ่งในการสำรวจและเพลิดเพลินกับความงามของธรรมชาติ ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ยังคงมีเป้าหมาย ที่จะค้นหาหุบเขาลึกลับอีกต่อไป ในที่สุดหลังจากการเดินทางที่ยาวนาน กลุ่มก็ได้มาถึงหุบเขาลึกลับที่พวกเขาฝันถึง หุบเขานี้เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติและสิ่งมหัศจรรย์ที่พวกเขาเคยได้ยินมา เมื่อพวกเขาเข้าไปในหุบเขา พวกเขาได้พบกับขุมทรัพย์ที่มีค่า และสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น เพชรที่ส่องแสง และพืชที่มีสีสันสดใส พวกเขาตื่นเต้นและประทับใจกับสิ่งที่พวกเขาค้นพบ แต่ทอมมี่และเพื่อนๆ ไม่ได้แค่คิดถึงทรัพย์สมบัติเท่านั้น พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของการร่วมมือและการเรียนรู้จากการเดินทาง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้ร่วมเดินทางและเรียนรู้จากกันและกัน ทอมมี่พูด การค้นพบนี้เป็นสิ่งที่มีค่า แต่การมีเพื่อนที่ดีและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด เมื่อเสร็จสิ้นการค้นหาหุบเขาลึกลับ กลุ่มเริ่มต้นเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางพวกเขาใช้เวลาคิดถึงประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับและการเรียนรู้จากการเดินทาง กลับมาถึงป่าทุกคนรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา พวกเขาก็แบ่งปันประสบการณ์และเรื่องราวของการผจญภัยให้กับเพื่อนๆในป่า และทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินทางของพวกเขา การเดินทางของเราทำให้เราเรียนรู้ถึงความสำคัญของการร่วมมือและการมีเพื่อนที่ดี ทอมมี่พูด การแบ่งปันประสบการณ์ของเราเป็นสิ่งที่ทำให้การเดินทางของเรามีความหมาย กลุ่มเริ่มใช้ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเดินทางเพื่อพัฒนาชุมชนของพวกเขา พวกเขาสร้างโครงการต่างๆ เพื่อช่วยให้สัตว์ในป่าได้เรียนรู้และเติบโต เช่น การจัดกิจกรรมเรียนรู้และการสร้างสวนที่มีพืชที่สวยงาม การทำงานร่วมกันและการแบ่งปันความรู้ทำให้ชุมชนของพวกเขาเติบโตและมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา และรู้สึกขอบคุณที่ได้ร่วมเดินทางและเรียนรู้จากกันและกัน ทอมมี่และเพื่อนๆ ได้จัดกิจกรรมสำหรับสัตว์รุ่นใหม่ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ที่พวกเขาได้รับจากการเดินทาง การสอนและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสัตว์รุ่นใหม่ทำให้พวกเขาเริ่มต้นการผจญภัยของพวกเขาเอง การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถช่วยเหลือกันและกันได้ ทอมมี่กล่าว เราหวังว่าการเรียนรู้ของเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การส่งต่อความรู้และการสร้างแรงบันดาลใจทำให้ชุมชนของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี ทุกคนรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ และรู้สึกขอบคุณสำหรับการเดินทางและประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับ เมื่อเวลาผ่านไปชุมชนของทอมมี่และเพื่อนๆ เติบโตและมีความสุข ทุกคนรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และทำงานร่วมกันเพื่อให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้น ทอมมี่รู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้เห็นการเติบโตของชุมชนและความสำเร็จของพวกเขา เขายังคงเดินทางและสำรวจโลกใหม่ๆ แต่ตอนนี้เขารู้ว่าการมีเพื่อนที่ดีและการร่วมมือกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำให้โลกของพวกเขาดีขึ้น สุดท้าย ทอมมี่และเพื่อนๆ ยังคงทำงานร่วมกันในการสร้างสิ่งดีๆ และส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาชุมชน พวกเขาตระหนักว่าการทำงานร่วมกันและการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถสร้างโลกที่ดีกว่า ในช่วงปีที่ผ่านมา สวนที่พวกเขาสร้างขึ้นก็กลายเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้และความร่วมมือ ทุกเดือนพวกเขาจะจัดกิจกรรมการศึกษาและการสร้างสรรค์ที่เปิดโอกาสให้สัตว์ในป่าได้เรียนรู้จากกันและกัน เช่น การปลูกพืช การทำงานศิลปะ และการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ ทอมมี่รู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของเขาและเพื่อนๆ เมื่อเห็นว่าชุมชนของพวกเขาเติบโตและมีชีวิตที่ดีขึ้น พวกเขาทุกคนตระหนักว่าการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จและความสุข เมื่อเวลาผ่านไป ทอมมี่และเพื่อนๆ เริ่มสอนสัตว์รุ่นใหม่ในชุมชน เกี่ยวกับการร่วมมือและการแบ่งปันความรู้ พวกเขาจัดกิจกรรมและอบรม เพื่อให้สัตว์รุ่นใหม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานร่วมกันและการพัฒนาตนเอง เราได้เรียนรู้มากมายจากการเดินทางของเรา ทอมมี่พูดกับสัตว์รุ่นใหม่ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเติบโตและสร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชน สัตว์รุ่นใหม่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสอนของทอมมี่และเพื่อนๆ และก็เริ่มต้นการเดินทางของพวกเขาเอง การเรียนรู้และการแบ่งปันความรู้ทำให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการร่วมมือและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กลุ่มเพื่อนของทอมมี่ยังคงทำงานร่วมกันในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชนของพวกเขา พวกเขาเริ่มจัดโครงการเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ อย่างเช่น การสร้างที่พักพิงสำหรับสัตว์ที่ไม่มีบ้าน และการจัดหาของใช้ที่จำเป็น เราต้องการทำให้ชุมชนของเราเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข ทอมมี่กล่าว การช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เราเป็นชุมชนที่แข็งแกร่งและอบอุ่นได้ โครงการของพวกเขาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสัตว์ในชุมชน ทุกคนรู้สึกขอบคุณและภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ และรู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดี เมื่อชุมชนของพวกเขาเติบโตและมีความสุข พวกเขาตัดสินใจจะจัดงานฉลองเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จ และความสำเร็จของการผจญภัยของทอมมี่และเพื่อนๆ งานนี้ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเฉลิมฉลอง นี่คือช่วงเวลาที่เราควรฉลองความสำเร็จของเราและความร่วมมือที่เรามี ทอมมี่พูดในงานฉลอง เราได้สร้างสิ่งที่ดีและทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ทุกคนร่วมมือกันในการจัดงานเฉลิมฉลองและมีความสุขกับการเฉลิมฉลองร่วมกัน พวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับการเดินทางที่พวกเขาได้ร่วมกัน และความสำเร็จที่พวกเขาได้สร้างขึ้น แม้ว่าการผจญภัยครั้งใหญ่ของทอมมี่จะสิ้นสุดลง แต่การเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุด เขายังคงมองหาวิธีการใหม่ๆ ในการพัฒนาตนเองและช่วยเหลือชุมชนของเขาต่อไป ทอมมี่และเพื่อนๆ ยังคงสำรวจโลกใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาชุมชนของพวกเขา การเรียนรู้และการแบ่งปันความรู้ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญในการเดินทางของพวกเขา การเดินทางของเรายังไม่จบ ทอมมี่กล่าว เราจะยังคงเรียนรู้และเติบโตต่อไป และสร้างสิ่งดีๆ ให้กับชุมชนของเรา การเดินทางของทอมมี่และเพื่อนๆ สอนให้พวกเขารู้ถึงความสำคัญของการร่วมมือและการแบ่งปันความรู้ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการทำงานร่วมกัน เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถสร้างสิ่งดีๆ และทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น เราได้เรียนรู้ว่า การร่วมมือและการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งและมีความสุข ทอมมี่พูด เราควรทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราและส่งต่อให้กับผู้อื่น ทอมมี่และเพื่อนๆสานต่อความฝันของพวกเขาในการสร้างสิ่งดีๆและพัฒนาชุมชนของพวกเขา เขายังคงทำงานร่วมกันในการสร้างโครงการใหม่ๆและส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาชุมชน การเดินทางของพวกเขาไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาเติบโตและเรียนรู้ แต่ยังทำให้พวกเขาสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลกของพวกเขาได้ ทุกคนรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ และรู้สึกขอบคุณสำหรับการเดินทางและประสบการณ์ที่ได้รับ ในที่สุดชุมชนของทอมมี่กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ทุกคนรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการทำงานร่วมกันเพื่อให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น การเดินทางของเราเป็นการเรียนรู้และการเติบโตที่สำคัญ ทอมมี่พูด เราควรทำให้สิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นยังคงอยู่ และส่งต่อความรู้และความรักให้กับคนรุ่นใหม่ ชุมชนของพวกเขายังคงเติบโตและมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ และรู้สึกซาบซึ้งใจในการเดินทางที่พวกเขาได้ร่วมกัน คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การร่วมมือและการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จและความสุข การทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สามารถสร้างโลกที่ดีกว่า และเต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี การเรียนรู้และการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเติบโตและสร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชนของเราได้นะคะ